จงออกมาอัศวินแฟลาสเลส
เจ้านายครับผมต้องการจะให้ผมกำจัดปีศาจต้นไหนครับ
อุ้ย โอ้ยอัศวินของผมไม่หน่อมแนมขนาดนี้พี่เร็ว
เฮ้ยไม่หน่อมแนมนะพี่ออกมาเท่มากเลยนะปาร์คนะ
มันหน่อมแนม
แล้วให้หน่อมแนมยังไงอะ
อ้าวดูสิการแต่งตัว
อย่าไปแคร์การแต่งตัวดิมานี่น้องๆครับผม Battle Spirit จบแล้วเรามาเฉลยคำถามกันดีกว่า
ครับ
เมื่อเบรกที่แล้วพี่ถามไปว่านะครับผมโชว์เนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของ Dream World เนี่ยที่เป็นแอคชั่นโชว์เนี่ยนะครับผมชื่อโชว์ว่าอะไร
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับผม Hollywood Action
ข้อสองครับ
ข้อสอง Hollywood Park
ฮอลลีวูดฟาสแล้วคำตอบอ่ะ
ปาร์คตอบว่าอะไร
ตอบว่าข้อหนึ่ง
โอ้ยครับผมน้องๆครับผมคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่งครับผมนั่นคือโชว์ที่ชื่อว่า
เย้
Hollywood Action นั่นเอง
ใช่ครับที่นี่ต้องไปเนาะต้องไปแนะนำเลยต้องไปครับแล้วก็ดูดีๆมีรางวัลเพราะว่าคำถามนี้อาจจะเป็นคำถามท้ายรายการก็ได้
ครับ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับผมย้ำอีกทีแล้วกันนะน้องๆถ้าเกิดใครนะครับผมอยากไป Dream World เนี่ยนะครับผมแล้วก็อยากไปดูโชว์ Hollywood Action แบบนี้เนี่ยติดต่อนี่เลยนะครับรายละเอียดด้านล่างนี่เดี๋ยวขึ้นให้แล้วนี่ น้องปาร์คเริ่มสนุกแล้วตอนนี้ให้น้องปาร์คสนุกให้น้องปาร์คฟันดาบกับพี่ติ๊งตองก่อน
ขอไปทำแผลก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมเรามาดูการ์ตูนกันต่อแล้วเรามาฟังสาระดีๆกันด้วยกับรายการ
เมืองกะปู ขอไปทำแผลกันนะครับพี่ดิวโดนแทงมา
ทำแผลเดี๋ยวพี่ทำให้ มา